สวัสดีครับ มาเจอกับ IELTS by Aj O นะครับ หัวข้อวันนี้จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะใช้ของ IELTS อย่างเดียว ใช้กับ grammar ภาษาอังกฤษทั่วไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะการพูดหรือการเขียนก็ตาม หัวข้อวันนี้คือ การตั้งประโยคคำถาม ถ้าตั้งประโยคคำถามที่ถูกต้องนะครับสำหรับ IELTS Writing นะครับ เราจะสามารถใช้ในท่อน introduction เหมือนเป็นท่อนฮุกเรียกร้องความสนใจของผู้ตรวจนะครับทำให้งานของเราดูน่าสนใจมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราใช้ grammar ที่ผิดตั้งแต่ต้นในการตั้งประโยคคำถาม ชีวิตเราจะเดือดร้อนทันทีนะครับ คะแนนจากสูงๆอาจจะต่ำได้ทันที เราก็เลยต้องมาดูวิธีการตั้งประโยคคำถามที่ถูกต้องนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ แล้วลองตอบในใจนะ ว่าเราตอบถูกหรือผิดนะครับ มาดูกันอาจารย์มีทั้งหมด6ประโยคนะครับ ประโยคแรก Are you hungry? นะครับ ประโยคที่2 Do you hungry? ประโยคที่3นะครับ Where you from? ประโยคที่4ครับ Where you from? ประโยคที่5 Where you come from? ประโยคที่6 Where you come from? ทั้งหมดมันจะคล้ายๆกันหมดเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิด grammar เราไม่มั่นใจเราไม่แม่น แต่จริงๆ ตัวเนี้ยมันจะมีทั้งผิดและถูก เรามาดูกันนะครับ อาจจะ pause วิดีโอแป๊บหนึ่ง แล้วลองตอบกันว่าข้อไหนผิด ข้อไหนถูกนะครับ โอเค ลองทำกันได้เลยนะอ่ะหลังจากทำเสร็จแล้ว เรามาดูเนื้อหาก่อน เราจะเฉลยดีกว่า เดี๋ยวอาจารย์ดูเนื้ออ่ะอธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับประโยคคำถามให้นะครับ มาดู การตั้งประโยคคำถามจริงๆ มีแค่ 2 ประเภทในภาษาอังกฤษนะครับ ก็คืออันแรก yes no question คำถามใช่หรือไม่ อันนี้จะตอบสั้นๆนะ ใช่หรือไม่ใช่ อันที่ 2 ตระกูลที่ 2 เราเรียกว่า WH question คำถามพวก what when where why หรือ how ก็ตามนะครับ ไอ้คำถามพวกนี้เชิง detail มีแค่ 2 ประเภทนี่แหละครับ yes no question หรือ WH question นะครับ เรามาดู 2 ประเภทนี้ เราจะแต่งอย่างไรถึงจะถูกต้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภาษาอังกฤษทุกอย่างทุกหัวข้อของอาจารย์อาจารย์บอกเสมอกับลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนนะครับ บอกว่ามันจะเริ่มต้นด้วย SVO subject verb object เวลาเรียน grammar ตัวไหนก็ตาม เราต้องมาประยุกต์ใช้ในประโยค SVO ให้ได้ ถ้าเราไม่สามารถมาใส่ใน SVO ได้แสดงว่า grammar เรื่องนั้นเนี่ยเรายังเรียนรู้อย่างไม่เข้าใจ อาจจะนำมาใช้จริงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างหัวใจภาษาอังกฤษของหัวใจที่สำคัญของภาษาอังกฤษคือเรื่องของ SVO อาจารย์ย้ำเสมอครับ พูดเป็นล้านๆรอบเลย SVO อ่ะมาดูตัวแรกนะครับ yes no question แน่นอนอย่างที่อาจารย์บอกเราต้องสังเกตที่ verb ใน SVO เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัว yes no question ที่เราจะสังเกตเป็นพระเอกของเราก็คือตัว verb นั่นเอง verb มี 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกเป็นเรียกว่าประเภทของ verb to be verb to be คือ is am are was were be been ทั้งหมดนะครับ คือประเภทของ verb to be ถ้า main verb เป็น verb to be เมื่อไหร่ปุ๊บ การตั้งประโยคคำถามทำอย่างไรครับ มาดู ปกติประโยคบอกเล่าคือ subject verb ใช่ไหมครับ ประโยคบอกเล่าคือ subject verb ถ้า main verb ตัวสีแดงของอาจารย์เป็น verb to be เราแค่สลับจาก SV เป็น VS จาก SV เป็น VS เรียบร้อยครับ ประโยคคำถามเราจบแล้ว แค่นี้ง่ายๆนะครับ ถ้า main verb ของเราเป็น verb to be ได้แก่ is am are was were be been นะครับ เราแค่สลับจาก subject verb เป็น verb subject แค่นี้เอง เดี๋ยวอาจารย์เอาตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ะมาดูกัน ตัวอย่างของเรา ถ้าประโยคบอกเราบอกว่า Are you happy? Are you happy? คุณมีความสุข Are you happy? Main verb เราเป็น are are คือ verb to be ใช่ครับ Are you happy? SVO ธรรมดาจำหลักอาจารย์ได้ไหม ถ้า main verb เป็น verb to be เราแค่ทำอะไรครับ สลับเฉยๆ จาก SV เป็น VS กลายเป็นประโยคนี้ Are you happy? แค่นี้นะครับ เห็นสังเกตสั้นๆนะครับ จากคุณมีความสุขกลายเป็นคุณมีความสุขใช่ไหม Are you happy? เราก็สลับจาก SV เป็น VS จบแล้ว แค่นี้นะครับ ถ้า main verb ของเราเป็น verb to be จาก subject verb เราเปลี่ยนเป็น verb subject แค่นี้เสร็จเรียบร้อยง่ายใช่ไหมครับลองไปทำดูเนาะ กลุ่มที่ 2 ถ้า main verb ไม่ใช่ verb to be ล่ะ verb ใดๆก็ตามในโลกนี้นะที่ไม่ใช่ verb to be เราจะเข้ากลุ่มนี้ทั้งหมดเลยทำอย่างไรครับ ง่ายมาก ก็แค่เติม verb ช่วย helping verb ไป ในที่นี้อาจารย์ใช้ do เป็นตัวแทนนะครับ ใช้ verb to do เป็นตัวแทน แต่ในการแต่งประโยคจริงๆ เราใช้ได้หมดเลยครับ will would can could may might shall should เราใช้ได้หมดเลย แต่อาจารย์ใช้ verb to do เป็นตัวแทนนะครับ ก็แค่เติม do ไปหน้าประโยค SVO ของเราแค่นี้เองจบ เติม do ไปหน้าประโยค SVO แค่นี้อ่ะมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นอาจารย์บอกว่า You play games นะครับ you play games ก็คือคุณเล่นเกมใช่ you play games แค่นี้ verb เราไม่ใช่ verb to be verb เราไม่ใช่ verb to be เพราะฉะนั้นเวลาทำจำได้ไหมอาจารย์บอกว่าไง ใส่แค่ verb to do เข้าไปนะครับ ใส่ helping verb อาจารย์ใช้ตัวอย่างเป็น verb to do เนาะกลายเป็น do you play games? Do you play games? แค่นี้เอง เห็นไหมครับ ง่ายๆ แค่ใส่ verb to do แล้วจะเปลี่ยนเป็น will would can could may might shall should ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย คุณเล่นเกมนี่คุณเล่นเกมใช่ไหม ง่ายมากๆ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆ จบแล้วเนาะสรุปนะครับสำหรับตัวที่เป็น yes no question สำหรับ verb to be เราจะใช้จาก SVO กลายเป็น VSO จาก SV เป็น VS ถ้าเป็น verb อื่นที่ไม่ใช่ verb to be ทำไมครับ แค่เติม verb to do เติม helping verb หรือ verb to do เข้าไปข้างหน้า เสร็จเรียบร้อย ง่ายสุดๆสำหรับ yes no question แล้วต่อมาคือตระกูลที่ 2 ตระกูล WH question ตระกูลที่ 2 นะครับ WH question อย่างเช่น what when where why ทำอย่างไร ถ้าเราเข้าใจตรงเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้จะง่ายมากๆ แค่เติม WH ไปข้างหน้า แค่เติม WH ไปข้างหน้า ประโยคคำถามที่เป็น yes no question จบแล้วครับ ง่ายไหม อ่ะเดี๋ยวทวนกลับไปอีกทีนะครับ ปกติ yes no question เรามี VS ใช่ไหมครับ verb to be หรือว่า do SVO ของ verb อื่นๆที่ไม่ใช่ verb to be ถ้าต้องการทำ WH question แค่เติม WH question แค่นั้นไว้ข้างหน้า เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ เอาตัวอย่างตะกี้แหละ ตัวอย่างตะกี้นะ Are you happy ตัวนี้ใช่ไหมครับ หรือว่า Do you play games สองตัวอย่างนี้นะ เราต้องการให้มันเป็น WH question หรือได้ detail มากขึ้น อาจารย์ก็ใส่เป็นยกตัวอย่างนะครับ ใส่คำว่า why why are you happy ทำไมคุณถึงมีความสุขจากที่คุณบอกว่ามีความสุขใช่ไหม เติม why เข้าไปก็ why are you happy ทำไมคุณถึงมีความสุขใช่ไหมครับ ได้ความหมายมากขึ้น แล้วก็ตอบเหตุผลว่าทำไม อันที่สองเหมือนกันครับ Do you play games คุณเล่นเกมใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราเติม why do you play games ทำไมคุณถึงเล่นเกม ก็จะได้ความหมายมากขึ้น ง่ายไหมครับ แค่นี้เอง จากเอา yes no question นะครับ เรามาเติม WH ข้างหน้า แค่นี้การตั้งประโยคคำถามแล้วก็ถูกแน่นอน 100%นะครับ ง่ายมากๆเลย ทวนอีกทีนะครับ ถ้าสำหรับตัวyes WH question นะครับ เราก็แค่เติม WH ไปข้างหน้าแค่นี้เองนะครับอ่ะโอเค อาจารย์หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันอย่างดีนะครับสำหรับตัวที่เนื้อหาที่อาจารย์บอกมา มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเรา มีหลักการที่ถูกต้องให้เริ่มจาก SVO subject verb object นะครับ มาดูข้อ1ถึง6ตอนนี้เราน่าจะเห็นแล้วนะ ข้อไหนถูกข้อไหนผิด ยกตัวอย่างประโยคนี้นะครับ main verb มันคือตัว are คือ verb to be เพราะฉะนั้นเราก็แค่สลับจาก you are เป็น are you hungry เพราะฉะนั้นอันที่ 1 จะถูก อันที่ 2 ผิดนะครับ อ่ะโอเค มาดูประโยคที่ 2 main verb คืออะไรครับ main verb คือคำว่า are main verb คือคำว่า are นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำไงครับ แค่ใส่ where เข้าไปจำได้ไหม ตัวนี้เป็น yes no question ใส่ wh เขา where เข้าไป เพราะฉะนั้นข้อ 3 เป็นตัวที่ถูกต้องนะครับ มาดูข้อ 5 กับ 6 บ้าง main verb คือคำว่า come main verb คือคำว่า come เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ verb to do มาช่วย main verb คือว่าคำว่า come เราต้องใช้ verb to do เข้ามาช่วย ข้อที่ถูกต้องก็เลยกลายเป็นข้อ 6 นะครับ ไม่ยากไม่ยากง่ายมากๆ อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ หัวข้อเนี่ยจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องใช้แค่ IELTS เฉยๆ ในการใช้ภาษาอังกฤษทั่วไปนะครับ เราก็สามารถเอาประโยคคำถามนี้ไปใช้งานได้เลย แต่สำหรับ IELTS ถ้าเราใช้ประโยคคำถามในการทำ writing ตรง introduction เป็นท่อนฮุกสร้างความสนใจ สร้างความประทับใจให้กับอาจารย์คนตรวจข้อสอบเรา คะแนนเราก็จะได้สูงขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอาจารย์ฝากหัวข้อไปนี้นะครับทำให้ถูกต้องนะครับ questions ไม่ใช่เรื่องยาก จะทำให้เราได้คะแนนสูงขึ้นอย่างแน่นอนอ่ะโอเค ถ้าใครอยากรู้หัวข้อไหน คอมเมนต์บอกอาจารย์ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายให้ฟัง วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ